หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
พบกับอัปเดตใหม่สุดแข็งแกร่ง Legendary Number นักเตะระดับตำนานที่สร้างชื่อโดดเด่นเป็นที่จดจำในเบอร์เสื้อนั้นๆ เฉพาะที่ FIFA Online สี่ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย เอ็น เอช เค หมวกกันน็อกมาตรฐานระดับโลก รับรองจากสหพันธ์จักรยานยนต์ระหว่างประเทศ การันตีด้วยนักแข่ง MotoGP เรมี่การ์เนอร์เลือกใช้ มาพร้อมความปลอดภัยขั้นสูง ตอบสนองทุกการเดินทางของคุณ สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับ เซอร์เจมส์คันทรีคลับเขาใหญ่ โรงแรมคุณภาพสัมมนาจัดเลี้ยงจัดงานมงคล ศูนย์ฝึกซ้อมกีฬาพร้อมสุดยอดสนามกอล์ฟครบในที่เดียว สนใจติดต่อ ศูนย์ สาม หก สาม สี่ สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ หรือคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษได้เลยครับ สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง ความเคลื่อนไหวภายในทีมเอริก เทนฮากจะคงให้ลูกทีมซ้อมตามปกติ แม้จะไม่มีเกมลงแข่งขันในสัปดาห์นี้ ซึ่งผู้เล่นบางคนก็เตรียมตัวเดินทางไปรับใช้ชาติกันบ้างแล้ว กับช่วงฟีฟ่าเดย์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือน เผลอแป๊บเดียวเลยกลางเดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบสอง มาแล้วครับ ในแต่ละเดือนผ่านไปไวจริงๆ และกำลังจะเข้าสู่สิ้นปี ขอทุกท่านทำทุกอย่างให้สำเร็จตามเป้าที่หวังเอาไว้ และลืมพักผ่อนให้รางวัลกับตัวเองบ้างนะครับ ท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของเราฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณครับ ช่วงค่ำวันศุกร์ที่ผ่านมาแมนยูไนเต็ดชุด ยู ยี่สิบเอ็ด มีเกมลงเตะกับเวสต์แฮมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ตามรายงานของสื่ออังกฤษนั้นเอริก เทนฮากและมิเชล ฟานเดอร์คาร์กรวมทั้งทีมสตาฟโค้ชหลายคนได้เข้าไปชมเกมนี้ด้วย สื่อเชื่อว่านายใหญ่ปีศาจแดงเข้าไปเช็คฟอร์มของดาวรุ่งหลายคน ทั้งคอบบี้ไมนู ไอซัคแฮนเซน อาโรน ชาลีแม็กนิลรวมถึงชาลีซาเวดพวกเขาเหล่านี้มีโอกาสที่จะสอดแทรกขึ้นมาในทีมชุดใหญ่ในอนาคตอันใกล้ สกอร์เกมดังกล่าวนั้นจบลงที่ หนึ่งต่อหนึ่ง ครับยูไนเต็ดไล่ตามตีเสมอจากประตูของโอมาริฟอร์ซันเป็นอีกคนที่ได้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่ก่อนหน้านี้ไปบ้างแล้ว บรรยากาศที่ศูนย์ฝึกแคริงตันตอนนี้ฟานเบกปรากฏภาพซ้อมกับเพื่อนๆแล้วครับ โดยนักเตะชุดใหญ่หลายคนยังซ้อมกันพร้อมเพรียงเหมือนเดิม ตอนนี้ฟานเบกหายไปในสองสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วเจ้าตัวก็น่าจะอาการดีขึ้น ซึ่งเจ้าตัวต้องทำงานหนักต่อไปเพื่อแย่งชิงโควต้า สิบเอ็ด ตัวจริงครับ เช่นเดียวกับฟาคุโดเปซี่ที่หายไปตั้งแต่เกมปรีซีซั่นพบแอตเลติโกมาดริดถือเป็นข่าวดีของทัพผีแดงสองเด้ง แต่น่าเสียดายที่ไม่มีเกมการแข่งขันให้แฟนๆได้รับชม เพราะฟอร์มของทีมกำลังดีขึ้นเรื่อยๆเลย ต่อกันที่สื่อต่างประเทศยืนยันความเหนียวแน่นของคู่เซนเตอร์ราเฟลวาลาและลิซันโดมาร์ติเนส ที่เป็นปราการหน้าสุดท้ายให้กับทีมได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งคู่เล่นด้วยกัน ห้า เกมครับ พาปีศาจแดงชนะได้ทั้งหมด เก็บคลีนชีทได้ สาม นัด และเสียประตูเพียง สอง ลูกเท่านั้น มาดูสถิติในพรีเมียร์ลีกวารานเก็บบอลสองมาครองได้ ยี่สิบ ครั้ง ดวลหนึ่งต่อหนึ่งชนะ ยี่สิบสี่ ครั้งจาก ห้า นัดที่ได้ลงสนาม ขณะที่ลิซันโดนั้นเก็บบอลสองมาครองได้ สามสิบแปด ครั้ง ดวลหนึ่งต่อหนึ่งชนะ สิบแปด ครั้ง ถือเป็นคู่เซนเตอร์ที่ลงตัวมากๆนะตอนนี้ของยูไนเต็ด ยังคงอยู่ที่เรื่องราวภายในทีม นอกจากการหารือกันเพื่อเตรียมแผนในการเสริมทัพและพัฒนาทีมระยะยาว ระหว่างเอริกเทนฮากทีมโค้ชและบอร์ดบริหารแล้ว บทวิเคราะห์จากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเผยว่าอีกสิ่งที่เทนฮากต้องตัดสินใจให้แน่วแน่คือการเลือก สิบเอ็ด ตัวจริง ดวลกับแมนซิตี้ในวันที่ สอง ตุลาคม หากไม่มีนักเตะบาดเจ็บเพิ่มเติมหลังจากนี้ ซึ่งพลพรรคผีแดงก็คาดหวังให้เป็นอย่างนั้นครับ นักวิเคราะห์เชื่อว่าเทนฮากจะเล่นในรูปแบบของตัวเองไม่ได้ตั้งรับต่ำ แบบที่โจเซ่มูรินโญ่หรือกุนซือคนอื่นๆทำ ทุกคนหวังว่าราฟาเอล วารานกับลิซานโด มาร์ติเนสจะพร้อมลงเล่น เช่นเดียวกับบรูโน่ แฟร์นันเดสและคริสเตียน เอริกเซนที่จะประสานงานกันในแดนกลาง ขณะที่สกอตต์แมคโทมิเนกับคาเซมิโร่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทั้งคู่ ส่วนปีกสองฝั่งจาดอนซันโชกับอันโตนี่น่าจะจับจองต่อไปครับ แต่กองหน้าตัวเป้านี่แหละ ที่มีความหวังว่ามาคัส แรชฟอร์ดหรืออองโตนี่แม็กเซลจะหายเจ็บทันในการดวลกับคู่ปรับร่วมเมือง เพราะถือเป็นอาวุธสำคัญในการโจมตีแนวรับของเป๊ป กัวร์ดิโอลา แต่ยังเหลือเวลาอีกมากกว่า สอง สัปดาห์ในการเตรียมทีม ต้องรอดูว่าฝั่งยูไนเต็ดและฝั่งแมนซิตี้จะมีไม้เด็ดใดมาดวลกันในเกมต่อไปครับ กระแสชื่นชมปีศาจแดงไม่ได้มีแค่มาจากแฟนๆเท่านั้น ยังมีจากผู้เล่นทีมอื่นด้วย คริสเตียนโรเมโรกองหลังจอมบู๊ของสเปอร์แสดงความเห็นว่ากองหลังที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกสำหรับเขาคือเวอร์กิล ฟานไดค์กับลิซันโด มาร์ติเนส ไม่รู้ว่าการชื่นชมลิซันโดในครั้งนี้เป็นเพราะว่าเขาเป็นคนอาร์เจนตินาชาติเดียวกันหรือเปล่านะครับ แต่ก็ทำให้กองหลังจอมดุดันของปีศาจแดงน่าจะมีกำลังใจมากขึ้น ในการรักษาฟอร์มเก่งต่อไป ขยับมาดูวิดีโอการซ้อมยิงฟรีคิกในช่วงวอร์มอัพก่อนเกมของนักเตะแมนยูไนเต็ดที่ยิงได้คม แม่นยำและสวยงาม ขอบคุณภาพจากเจ้าของวิดีโอที่ถ่ายมาให้แฟนๆได้รับชมครับ เริ่มที่พี่ใหญ่คริสเตียนเอริกเซนปั่นโค้งๆเข้าไปนะครับ ต่อกันที่มาคัสแรชฟอร์ด ยิงเบียดเสา และคนสุดท้ายบรูโน่ แฟร์นันเดส ฤดูกาลนี้แฟนๆกำลังรอการทำประตูแรกจากลูกฟรีคิกของพวกเขาอยู่ โดยเฉพาะเอริกเซนที่เล่นได้ยอดเยี่ยมมาตลอดตั้งแต่เปิดซีซั่น อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจของทัพผีแดง เป็นนักเตะที่อยากให้แฟนๆจับตามอง บางท่านอาจจะไม่คุ้นชื่อเพราะไม่ได้ตามชุดเยาวชนมากนัก แต่คนนี้ให้จำชื่อกันไว้ดีๆครับ เป็นนักเตะที่แมวมองทั่วโลกยกให้เป็น wonderkid อยู่ในเรทที่สูงมาก เขามีชื่อว่าอาเมียร์ อิบรากิมอฟ ดาวรุ่งของปีศาจแดงที่ได้ลงประเดิมสนามในชุด ยู สิบแปด ด้วยวัยเพียง สิบสี่ ปี ในเกมแพ้สโต๊กซิตี้ ศูนย์ต่อหนึ่ง เมื่อค่ำวานนี้ เจ้าตัวเป็นกัปตันทีมชุด ยู สิบสี่ ครับ พาทีมคว้าแชมป์อัลเบิร์ตฟีแลนด์คัพ เอาชนะแมนซิตี้เมื่อฤดูกาลก่อน เป็นตัวรุกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและชอบสอดเข้าไปหลังแนวรับคู่ต่อสู้ มีความเร็วจบสกอร์ได้คม ติดทีมชาติอังกฤษชุด ยู สิบห้า ไปแล้ว สถิติการยิงประตูต่อเนื่องในทีมเยาวชนนั้นทำให้ถูกดันขึ้นมา ยู สิบแปด อย่างรวดเร็วครับ ถ้าได้โอกาสต่อเนื่องจากการข้ามเลเวลแบบก้าวกระโดดนี้ การขยับไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่ในอนาคตคงเป็นเรื่องที่ไม่ไกลเกินเอื้อม ถ้าเจ้าตัวมุ่งมั่นทำงานหนักต่อไป จากข้อมูลนั้นหลายทีมในยุโรปพยายามจะคว้าอิบรากิมอฟไปร่วมทัพ แต่ยูไนเต็ดได้จับกองหน้า wonderkid ขยายสัญญาออกไปแล้วเพื่อกันท่าทีมยักษ์ใหญ่อื่นๆ จำชื่อไว้ให้ดีนะครับทุกคน อาเมียร์ อิบรากิมอฟ wonderkid คนใหม่ที่หลายๆคนให้กำลังใจ เพื่อให้เขาก้าวไปถึงฝั่งฝันในสักวัน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเรา ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แมนยูสู้ตายสนับสนุนโดยแคนดิดคาเฟ่ ร้านคาเฟ่สุดพิเศษสำหรับทุกคน อร่อยถูกใจทุกเมนูในราคามิตรภาพ ใกล้สนามบินจังหวัดขอนแก่น โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สี่ หก แปด สาม หก